จากค่าไฟหลักหมื่นเป็นหลักพัน
กำไรเป็นล้านเลยเลยครับ
ถูกต้อง
วันนี้นะครับเจฟฟรี่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเราจะมาดูก๋วยเตี๋ยวพลังงานแสงอาทิตย์
นี่แหละร้านก๋วยเตี๋ยวพลังงานแสงอาทิตย์ที่เขาสามารถสร้างรายได้หลักล้าน
ก๋วยเตี๋ยวพลังงานแสงอาทิตย์มันเป็นยังไงพี่
ลูกค้าเข้าเยอะก็เลยจะต้องขยายร้านขยายกิจการขึ้น ขยายโต๊ะจาก 4 เป็น 6 เป็น 10 ทำให้ลูกค้ารู้สึกรสชาติอร่อย บริการดี เย็นสบาย เขาก็เลยที่ต้องติดแอร์ กิจการเริ่มขยาย ตู้แช่ต้องเพิ่ม ตู้แช่น้ำอัดลมเพิ่ม ตู้ไอติมเพิ่ม ตู้แช่ผักเพิ่ม ตู้แช่เนื้อเพิ่ม ทีนี้ค่าไฟมันก็เริ่มแพงขึ้น จากร้านเล็กค่าไฟหลักพัน ตอนนี้ค่าไฟเป็นหลักหมื่นแล้ว
คือที่นี่เนี่ยอยากจะบอกว่าติดโซลาร์เซลล์ทั้งอาคารเลย ติดแอร์นี่มันเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ด้วยใช่ไหมฮะ
เกี่ยวด้วย
โซลาร์เซลล์เนี่ยสามารถติดตามร้านอาหารอะไรได้หมดเลย
ได้หมดครับ ไม่ใช่แค่ลดต้นทุนนะ แต่เขาสามารถเพิ่มรายได้ขึ้นมาอีก
เป็นไงครับ
ที่ร้านเนี่ยเขาลงทุนแค่ 200,000 กว่าบาท ติด solar roof ข้างบนหลังคาประมาณ 7.5 กิโลวัตต์ ผมคำนวณแล้วว่าต้องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แอร์2ตัน 2 ตัว แอร์1ตันอีก 1 ตัว 1 ตันเท่ากับ 1 กิโลวัตต์ เพราะฉะนั้นแอร์3ตัวเนี้ยปาเข้าไป 5 กิโลวัตต์ละยังไม่รวมตู้แช่เลย
โอเค ผมเห็นแล้วแหละว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยมันช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ แล้วมันไปเพิ่มรายได้ได้ไงครับ
หนึ่งละค่าไฟนะครับ ปัจจุบัน 9,000 ถึง 10,000 หลังจากที่ติดตั้งไปแล้วนะครับ อยู่ในเกณฑ์ 4 ถึง 5,000 บาทเด้งที่ 2 ติดตั้งโซลาร์เซลล์เข้าไปปุ๊บเกิดความเย็น เพราะฉะนั้นลูกค้าในขอนแก่นอ่ะ ก็อยากที่จะมานั่งกินร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบ เย็นๆ
คือเราลงทุนกลับไปในกิจการ
ใช่
คือกลายเป็นกำไรกลับมาโซลาร์เซลล์เนี่ยมีอายุ
ใช่
25 ปี
25 ปีครับ
ก็แปลว่าอีกประมาณ 20 กว่าปีเนี่ยคือกำไรล้วนๆเลย
กำไรล้วนๆครับ
โอ้ยอย่างนี้ก็กำไรเป็นล้านเลยเลยครับ
ถูกต้อง
เรามีต้นทุนในการบริการลูกค้าค่อนข้างสูงนะครับเกี่ยวกับค่าไฟครับมีตู้แช่ประมาณ 3-4 ตู้ครับแล้วก็แอร์อีก 3 เครื่องครับหลักๆครับ
ค่าไฟเกือบหมื่นเลย
แต่ก่อนตู้ยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับแอร์ก็ไม่เยอะค่าไฟก็เกือบหมื่นครับ 8,000 9,000 หมื่นแล้วแต่เดือน
ถามงี้เลย ตอนนี้ติดมาเสร็จเรียบร้อยเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะกว่าเดิมด้วย
ครับ
ค่าไฟเท่าไหร่ครับของจริงเลย
ของจริงอ่ะ
โอ้โห เรียกว่าหายไปแบบครึ่งๆเลยนะครับ
เรื่องของแอปพลิเคชันตัวนี้เราสามารถดูบนสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์ก็เราจะรู้ว่าพลังงานที่ผลิตเนี่ย real time เลยมันบอกช่วงเวลาเลยว่าตอนนี้ผลิตได้เท่าไหร่มีประสิทธิภาพยังไง drop ไหมถ้ากราฟพลังงานของมันผิดปกติเพราะฉะนั้นผมก็สามารถที่จะเข้ามา service ของพี่วิทย์ได้เลยครับ
โอ้โห อย่างนี้อุ่นใจแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าทำร้านอาหารนะครับ ผมว่าเนี่ยการที่ติดโซลาร์เซลล์เนี่ยมันช่วยลดต้นทุนได้แบบ work มากเลยนะครับ เพราะว่าอากาศข้างนอกข้างในเนี่ยต่างกันลิบลับเลย
อืม ใช่
แต่ว่าผมก็สงสัยนะว่าอย่างผมอยากจะเอามาติดที่บ้านเนี่ย นี่มันร้านอาหารเนี่ยมันจะโอเคไหมอ่ะ
เดี๋ยวพี่พาไปดูผมมีเคสตัวอย่างในเมืองขอนแก่นนี่แหละ
อ๋อเหรอน่าจะใช่เลยใช่ไหม
เป็นบ้านหรูน่าจะเหมาะกับเจฟ
อ๋อ
น่าจะเหมาะเลยเดี๋ยวพาไปดูกัน
โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ ต้องติดตามคลิปหน้านะครับมา